ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะโฟมี clinic เวชกรรมดีๆนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วเนาะ ชื่อว่า Fareeda Clinic นะคะ หลังจากที่โฟเนี่ยไปใช้บริการแล้วประทับใจที่นี่มากๆนะคะ คุณหมอบริการดีนะคะ พนักงานก็บริการดีอีกด้วย และที่สำคัญนะคะ ปัจจัยหลักเลยทั้งราคาถูกอีกด้วยนะคะสำหรับที่นี่เนาะ ก็ Fareeda Clinic นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ BTS นานาค่ะ ซอยสุขุมวิท 13 นะคะ ห้างเทรนดี้พลาซ่านะคะ อยู่ที่โซนชั้น 1A นั่นเอง ซึ่งบอกเลยค่ะว่าหาง่ายมากๆนะคะสำหรับ Fareeda Clinic ดีอย่างไรนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าอันดับแรกนะคะ botox ของเขาเนี่ยเป็น botox ของแท้นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าราคาถูกและดีขนาดนี้เนี่ยหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะจ๊ะ คุณหมอเนี่ยเขาจะผสม botox ต่อหน้าเราเลยนะคะ โฟเห็นแล้วโฟก็รู้สึกประทับใจเนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเสียเงินไปเราก็อยากได้ของดีๆกลับมาเนาะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ให้ได้ทั้งความสวยแล้วก็ความมั่นใจอีกด้วยนะคะ และอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองค่ะ และนอกจาก botox แล้วนะคะ ที่นี่ยังมีบริการร้อยไหมก้างปลานะคะ ไหมเกลียวเนาะ หรือว่าจะเป็นนะคะ botox ก็มีนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่บอกว่านะคะ อยากจะไปปรึกษาเรื่องความสวยความงาม ก็สามารถเข้าไปปรึกษาได้นะคะ คุณหมอเนี่ยให้คำปรึกษาดีมากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะยังมีบริการเรื่องความสวยความงามครบวงจรอีกด้วยนะคะ ยังไงเนี่ยเพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปใช้บริการดูนะ เพราะว่าตัวโฟนเนี่ยประทับใจมากๆนะคะ ก็เลยมารีวิวบอกให้เพื่อนๆได้รู้จักกันเนาะ นอกเหนือจาก botox ร้อยไหมแล้วนะคะเขายังมีบริการในเรื่องของการฉีดผิวนะคะ เติมวิตามินผิวเนาะ เรียกได้ว่านะคะเดินเข้าไปเนี่ยเดินออกมาพร้อมความสวยแล้วก็ความมั่นใจได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะคะ กับ Fareeda Clinic นั่นเองค่ะ โฟขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย